KST ห้าห้าศูนย์ เฮ้ย เค ดี เอส อยู่เนาะ
เค ดี เอส
เค ดี เอส ห้าห้าศูนย์ ใส่ H ไฟบาร์นะครับ โอ้ นิ่งกิ๊บ
อันนี้รอบ
รอบต่ำ
ศูนย์ยี่สิบห้าไม่รอบปกติเลยเลยนี่ต่ำกว่านี้ก็ได้ เค ดี เอส นะ
การตอบสนองมือนี่น่าจะโอเคนะ
เร็วเร็วปกติเลยพอดีเลย
เปิดไอเดนดู ตั้งอยู่ไอเดนนะ
ได้ตั้ง
ตั้งเลยโอ้โห
เล่นหนึ่งนี่นะ
โอ้โห
เล่นสอง
โอ้ คือดีดมือใช่ปะ
นี่ยังเบาๆยังไม่ตั้งเร็วได้นี่ตั้งเบาๆได้นี่
เดินทางงามๆด้วย <coughs> โอ้ยมาแต่นี่เนาะ โอ้ยพอบินแต่เหิงอันนี้ เปิดไอเดินบินมานี่
มองธรรมดา โอ้ไอเดินบินไม่ดีว่ะ
ฮะ
อยากจะบินรอบให้ต่ำกว่านี้อยู่แต่ว่าพอดีแค่นี้มันคุมคุมง่ายแล้ว
สองพันรอบได้ไหมนี่
อันนี้เก้าสิบแล้วนี่ไม่ใช่ร้อยแล้วนี่พี่ เบิ่งรูดห่าง
ห่างปึ๊กขนาดเลย
มันอยู่ขนาด ไม่มีการเขย่าเฮดนะ
เก็ตนิ่งกิ๊บ โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยโอ้หิน
ไปไป
เฮีย
โบไปยักษ์สายพาน โอเคครับ